จ้าเอ๋ พี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้า ข่อยก็สบายดีอยู่ อย่ารำคาญข่อยได้อจ้าเด้อข่อยช้อปปิ้งดูโพดงึดหลายมื้อนี้ไปช้อปปิ้งอีกแล้วฝนก็ตกหนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ยมื้อได้หยังมาแน่ ข่อยได้ผักชีลาว ผักชีลาวข่อยสิมาแกงเห็ดพี่น้องข่อยอยากกินแกงเห็ดกับผักอีตูผักอีตูผักอีตูนี่ผักอีตู กำ3 บาท80 83 เซนต์นี่อันนี้ผักอีตูงามบ่จ้ะ ผักอีตูข่อยเอาออกจากถุงให้พวกเจ้าเบิ่งก่อน มาลองลำฟังเพลงแน่นอนว่า ใหญ่บ่ผักอีตูพี่น้องผักอีตู ใส่ อันนี้ สิมาแกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ด เก็บอันนี้ใส่ก่อนว่ามันใบสดสุด ใส่ตู้เย็นไว้เขาบ่แกงมื้อนี้ดอกให้แกงมื้อรุ่นแกงมื้ออื่นนะจ๊ะเห็นบ่ใส่ตู้เย็นไว้ กับอัน บักบวบ แกงบักบวบแกงบวบสู้กินมาได้จ้ะเห็นบ่ซื้อบักบวบมาบักบวบเหลี่ยมมันมีบักบวบอันเกี้ยงพร้อมเด้บักงูเงี้ยวก็มีเพราะว่าสิซื้อบักงูเงี้ยวบัดนี้เห็นบักงูเงี้ยวมันบ่สดแหมเขาก็เลยบ่ซื้อก็เลยซื้อบักบวบ บักบวบเหลี่ยมมาหน่วยหนึ่งเห็นบ่หน่วยใหญ่เนาะเห็นบ่ เห็นชัดปะจ้ะ มาแกงใส่อัน เห็ดไหมจ้ะแกงใส่เห็ดเนาะแกงใส่เห็ดแกงใส่ปลาเนาะ คือแซ่บมากินน้ำข่อยเด้อสิ ข่อยว่าก็สิสมัครน้ำลายเจ้าของหิวข้าว หิวข้าวไปหน่อยบ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่เด้ จักโมงแล้วบ่ฮู้ บ่ เดี๋ยวอันช้อปปิ้งนี่แหละก็เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวกินกินข้าวเที่ยงน้ำข่อยได้จ้ะมาก็สิแกงอัน แกงอีหยังล่ะ แกงบักบวบเหลี่ยมใส่เห็ดแล้วก็ใส่ปลานิลที่แซ่บเนาะจ้ะเนาะนะ นี่อีหยังนี่บักฮูหน่วยอปอไอแตกคือข่อยบ่หน่วยอปอคือข่อยเนาะ <laughs> 8 ดอลลาร์จ้ะ8 ดอลลาร์ 50 เซนต์อันนี้ จำได้อยู่ไปซื้อร้านเอเชียไงมันซื้อของบ่หลายมันก็จำได้อยู่จำราคาได้อยู่ไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนยังบ่ทันได้ตำแล้วอันนี้ก็ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ถุงไว้ก่อนใส่ถุงไว้เลย สิแกงมื้ออื่นจ้ะสิแกงมื้ออื่นเห็นใบมันได้ยินเสียงใบมันปลิวไปทางไหนเนี่ยใบมันน่ะปลิวไปทางไหนปลิวลงข้างล่างนี่ก็มีเก็บใส่คือเก่าจ้ะบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังพื้นเรือนสะอาดอยู่จ้ะ เชื้อโรคไปทำงาน บ่แม่นวันหยุดราชการไงเชื้อโรคก็ไปทำงาน มาก็สิไว้นี่เอาใส่ตู้เย็นไว้ กับอัน ยังก็ garlic bread มื้อแลงพ่อใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดอันสปาเกตตีกับอีหล่ากินสองคนบัดนี้ข้อยก็สิเฮ็ดอาหารอีสานกิน ข้อยก็สิกินอาหารอีสานอันนี้สปาเกตตีเพิ่นกิน garlic bread ข้อยก็สิเอาไว้นี่ กับเตือน Cherry Light ช็อกโกแลตพ่อใหญ่บ่อันใหญ่บ่จ้ะ อันนี้นะอันหนึงนี่ $1.50 $1.50พี่น้อง สิใส่ตู้เย็นไว้ให้เราแฟนคลับถามว่ายายอัน ใส่ตู้เย็นไว้ให้เราใส่หมื้นี่นะ ยายเจ้าไปช้อปปิ้งนี่ เจ้าใส่เงินสดหรือว่าใส่การ์ดว่าซั่นนะ ก็ใส่เงินสดแน่ใส่การ์ดแน่จ้ะแต่ว่าคันซื้อหลายๆจังซี่มื้อนี้หมด300กว่าดอลลาร์มื้อนี้หมด300กว่าดอลลาร์ก็นี่ล่ะก็ได้ของนี่ล่ะที่เห็นเนี่ยจ้ะหมด300กว่าดอลลาร์ก็ใส่การ์ดเอาจ้ะคันมันหลายเฮาก็ใส่การ์ดเอา มันคันเฮาใส่การ์ดในการ์ดน่ะมันสิมี point ให้ point ก็คือ คะแนนน่ะจ้ะคะแนนมื้อนั้นก็บอกพวกเจ้าผิดเนาะข้อยบอกเจ้าผิดว่าหยังเปอร์เซ็นต์บ่ แม่นบ่เปอร์เซ็นต์มันบ่แม่นเป็นคะแนนแม่นบ่เปอร์เซ็นต์กับคะแนนคือกันบ่จ้ะคือบ่คือก็คิดเอาเด้อเพราะข่อยตกเลขพี่น้อง ตกเลขตกภาษาไทยตกหมดจ้ะตกหมด ตกหมดก็ซ่ามันเนาะจ้ะเนาะว่าแต่กินข้าวแซ่บนอนหลับก็โอเคเนาะ อันนี้ข่อยเอาใส่เอาแยกไว้นี่ใส่ตู้เย็นไว้ นั่นล่ะอันเพราะว่าหยังบ่ใส่การ์ดมันได้มีคะแนนได้คะแนนในการ์ดที่เฮาใส่ไหมจ้ะที่การ์ดรูดน่ะ มันนี่มันสิมีคะแนนให้สูงสุดเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นพันเป็น5,000หยังก็ว่าไปเนาะแล้วบัดคันเฮาอยากได้ คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์หรือ โน้ตบุ๊กหรือ iPad เฮาไปเฮาอยากได้บ่เฮาอยากได้นะเฮาก็เอาคะแนนนี่แหละจ้ะไปซื้อ เขาสิมีบริษัทให้ซื้อของดีเลยจ้ะไปซื้อเลยบัดนี้เฮาสิบ่ได้เสียเงินจักบาทเลยเอาคะแนนนี่ไปซื้อ ดีดีดีมันสะสมไง ครั้งที่อันเพิ่นให้ไปซื้อเหล้าก็มีเอาคะแนนนี่แหละไปซื้อเหล้า <laughs> ดีเด้อพี่น้องนี่ข้อยซื้อแฟนก็ว่าไปเฮ็ดคัพเค้กนี่เด้อจ้าเด้อว่าซั่นโอเคสินี่ซื้อมาให้แล้วสิเฮ็ดแต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ดอกมื้อรุ่นจ้ะมื้อรุ่นเนาะมื้อรุ่นเนาะเฮ็ดหลายอย่างเพราะว่าหยังบ่มันมีหลายอย่างมันกินบ่หมดบ่ก็เฮ็ดมื้อรุ่นเอาแม่นบ่จ้ะ กับอันพายพ่อใหญ่ เฮ็ดซื้อพายมาข้อยก็สิใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้ ใส่ช่องฟรีซไว้ยัดเข้าไปมันของบ่ทันได้หมดได้ก็ซื้อมาจ้ะเรื่อยๆแล้วแต่คือว่าล่ะสาววึง อย่ารำคาญข่อยเด้อจ้ะที่ข่อยก็สิล่ะเป็นบ้าช้อปปิ้งพี่น้อง บ้าช้อปปิ้ง ตอนแรกก็สิไปซื้อแต่ตะไคร้กับอัน ไปซื้อไข่ มันนี่กับอัน garlic bread เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิอัน เฮ็ดสปาเกตตีแหมจ้ะ บัดนี้พอไปแล้วนี่ข้อยซื้อมาเบิ่งดู จักว่าอิหยังเป็นอิหยังมีแฟนคลับว่าคือกันแฟนคลับว่ายายอันพ่อใหญ่ให้ข่อยไปซื้ออันนั้นมาอันนี้อันนี้อันนั้นจักอย่างสองอย่างว่าซั่นว่าบัดนี้ข่อยไปข่อยก็คือเจ้าเลยว่าซั่นข่อยก็คือเจ้าเราก็ซื้อมาเป็น10กว่าอย่างพุ่นว่าซั่นว่างึดหลายคือกันจ้ะคือกันข่อยว่าผู้หญิงก็สิคือกันเบิดเนาะจ้ะเนาะเป็นบ้าช้อปปิ้งซุคนเลยงึดหลายอันนี้ผงซักผ้าดอกเรามาไว้ซักมือ ไว้ซักมือ มาไว้ซักมือจ้า นี่เป็นข้าวใช่ไหมไปใส่ช่องฟิตหลังเอา ใส่ช่องฟิตหลังเอาซื้อนมมาแล้ว full milk อย่างกับ full cream ของอีหลา ตะกี้เพิ่นกินพวกช็อกโกแลตพวกสตรอเบอรี่พวกหยังแล้วแต่เธอบัดนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็น full cream เอาแล้วแต่เธอเนาะจ้ะอันนมข่อย แม่จ้ะประจำเลยเด้เอาไว้กับประจำโต๊ะประจำ ยังมีเด้นมข่อยซื้อมา ดู ขนมก็เต็มตู้อยู่ช็อกโกแลตเว้ย แต่ว่าอีหยังเป็นอีหยัง ก็ซื้อมาอีกคือเก่า ซื้อมาอีกคือเก่า ซื้อบักขามมากมันนั่นบ่บักขามแทมมารีนบักขามเรียกว่าแทมมารีน บักขามเปียกพี่น้องขามเปียกง่วยใส่ตำบักหุ่งนี่แหละจ้ะใส่ตำบักหุ่ง ใส่ตำบักหุ่ง นี่ขอซื้ออันนี้มาอีกแล้ว อีหยังก็ว่าท่านได้ปิดตู้เย็นอยู่เปิดไว้กันจาก1 นาทีบ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะ นี่ ผักส้มเขียวหวานผักส้มเกี้ยงมาจ้านี่เห็นบ่ ส้มเกี้ยงมันเฮาเนี่ย นี่เห็นบ่ หน่วยใหญ่บ่หวานหวานหวานนี่เลยจ้าเราก็ซื้อมา20หน่วยเลย มันกิโลละ3 บาทกิโลหนึ่ง3.80 ดอลลาร์ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยไม่เป็นไร กิโลละ3 ดอลลาร์ 80อันนี้มันจะกิโลผมจำไม่ได้ นี่เขาซื้อ สิมาแกงสิมาเฮ็ดบวชพร้อมสิมาแกงครึ่งหนึ่งแล้วมันเฮ็ดบวชครึ่งหนึ่งคือสิเป็นตาซีเรียสมันจ้าบวชบ่นี่แม่เนาะโอ้ยตะเลตูน บวชเพิ่นซีเรียสเด้บวชนี่ ยิ้มแย้มก็บ่ได้ติดต่อไผก็บ่ได้เนาะบวชนี่เนาะสมัยที่เขาไปบวชชีนั่น15 มื้อเขาปิดโทรศัพท์มาเลยจ้ะปิดโทรศัพท์มาเลยติดต่อไผก็บ่ได้เพิ่นบ่ให้เปิดเนาะสมัยก่อนแต่ว่าสมัยนี้ข่อยก็บ่ฮู้คือกัน ก็บ่ฮู้คือกันจ้ะข่อยบวชมาได้บ่แม่น น้ำมูกก็ไหลพี่น้อง นางงามน้ำมูกไหลโอ้ยเหงือดไหลนางงามก็ได้ ขอสร้างขี้มูกก่อนนางงาม อากาศมันเย็นไหมพี่น้อง นางงามก็มีขี้มูกโอ้ยเหงือดเหงือดเหงือดเลย นี่ข่อยไปใส่ตู้ข้างหลังไว้บักอื้อข่อยนี่บักอื้อนี่ กับอัน กับแครอทข่อยก็สิไปใส่ตู้หลังไว้แครอทหน่วยใหญ่เนาะจ้ะเนาะหน่วยน้อยก็มีเห็นบ่หน่วยนี้เฮ็ดตะปอดแต่แปะ เนาะหน่วยน้อยๆใหญ่ๆสูนกันไปมันแซ่บมันหวานแครอทอ่ะ เราไปใส่ช่อง ตู้เย็นข้างหลัง กับอัน ซื้ออัน แฟนคลับถามมาดูอันที่ว่ากระบะข่อยนี่มันเป็นแป้งจังไหนข่อยก็บ่ฮู้คือกันพวกเจ้าเบิ่งเอาเด้อนี่ นี่แบบนี้อะจ้ะ แซ่บแผ่นใหญ่พร้อม นิ่ม แซ่บโอ้ออกมานี่ อยากออกมานี่อยาก นี่เราเพิ่นสิเฮ็ดอันสปาเกตตีแลง ซื้อนี่มา เอาไว้ข้างนอก ไว้ข้างนอกเอา อันนี้มันเป็นบักกอกน้ำบักกอกดองพี่น้อง นี่ olive นะ olive บักกอกไม่บอกบักกอกน้ำบักกอกดองเลยจ้ะ olive เลย นม นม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  ซื้ออัน เขาเรียกว่าอะไร เอามาผสมกับโซดากินพี่น้อง ผสมกับโซดา มีใส่อันนี้ไว้ ย่างดูๆพี่น้อง ไปมักย่างเด้ตื่นยามมื้อเช้ามาก็แล่นขึ้นแล่นลงอยู่ที่เฮียนน่ะออกกำลังกายพี่น้องเอ้ยออกกำลังกายออกกำลังกาย นี่ก็ซื้อผักบัว ผักบัวว่าต้นหอม บ่ ต้นใหญ่เนาะจ้ะเนาะ คือมาไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นคือว่า ใส่ไปไว้ข้างหลังเอาข้างหน้ามันเต็ม นี่อันนี้2 อัน 5 ดอลลาร์นี่ อันแฟนคลับว่าเอาแช่น้ำให้มันออกหากได้ย่ายว่าซั่นว่าแล้วก็เอาไปเสียบไว้อุ้ยพี่น้องข่อยปลูกซุปีเลยอันนี้พอถึงหน้าหนาวมาตายหมด งึดหลาย ขนาดเอาสังกะสีเอาหยังงุ้มไว้เอา กระโปรงเอาหยังงุ้มไว้ก็ตายพี่น้องมันหนาวงึดหลาย หมอกมันลงแหมหมอกมันลงหนาว อันนี้ก็ซาลามิบ่ ซึนามิสมัยก่อนเอิ้นซึนามิได้ไง มันก็เอิ้นเขาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนจากซึนามิมาเป็นซาลามิแล้ว งึดหลาย มันหมดหรือยังเนาะอันเก่านี่เนาะ อันเก่าเหลือหรือยังหมดหรือยังก็ไม่รู้ เหลืออยู่หน่อยๆนึงซื้อมาวันนั้นแหละจ้า 2-3 มื้อที่แล้วเห็นไหมมืดหลายมืดแล้วอันนี้เห็นบ่ พ่อใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดสปากันอิหยังก็ล่ะอันสปาเกตตีมื้อแลงเพิ่นสิใส่อันนี้ ซื้ออันนี้มาเพิ่ม นี่ แฮม กับซาลามิอันเก่าเหลือน้อยนึงเอาม้วนไว้นี่ล่ะบ่เป็นหยังจ้า ม้วนไว้เลยไม่เป็นไรบ่ทันเสียพี่น้องเพราะอย่างว่าครอบครัวกินดักครอบครัวนี่กินดักพี่น้องงึดหลาย จะรำคาญข่อยเด้อจ้าเด้อข่อยก็ช้อปปิ้งจังซี่ล่ะตามภาษาข่อยอันนี้ข่อยไว้ตัดครึ่งอันนึงแช่ช่องฟรีซอันนึงเอาไว้ตู้เย็นเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวข่อยสิตัดครึ่งมื้อรุ่นก็ซื้อหยังมาอีกล่ะนี่ เค้กบ่มันก่อนซื้อโดนัทมามันนี่เค้กเห็นบ่เค้กอันเก่าล่ะจ้ะมันน่ะสุดยอดเลยเค้กนี่โอ้ข่อยละมัก มัก ดูต่างกินเจ้าเค้กนี่ มันล้ำนะเจ้ามันล้ำมันนิ่มมันเหมาะนะเจ้าเห็นบ่ มันมีครีม มีอันหยังน่ะครีมมีสตรอเบอรี่บ่อ๋ออันหยังบ่ฮู้นะเจ้าครีมแล้วก็แยมเนาะครีมแล้วก็แยม สุดยอดนะเจ้าล้ำเหมาะ ดูต่างกินเนาะ ลูกก็บ่กินตัว พ่อใหญ่ก็บ่กินตัวมีไผกินตัวสักคน ซื้อแต่ของที่เปิ้นกินตัวบ่ได้นะที่มันบ่กิน แต่ก็จะ นี่ซื้อหยังมานี่เห็ด มื้อนี้ข่อยสิแกงเห็ดเฟียงที่ข่อยซื้อเป็นเห็ดเฟียงกระป๋องมาเนาะข่อยสิแกงเห็ดเฟียงใส่ปลานิลแล้วก็ใส่อัน บักบวบเหลี่ยมพวกแกว่าแซ่บบ่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าอันนี้ข่อยสิไปมาแกงต่างหากนี่ เป็นเห็ดโคนแฟนคลับบอกซื้อมาดูดูข่อยก็ลืมอย่าว่าข่อยเด้อข่อยเป็นคนขี้ลืมจ้ะเป็นคนขี้ลืม บ่ แล้วก็เห็ดอีหยังบ่น้อยตะเปาะแต่แปะนี่มันเห็ดอีหยังเห็ดขอนขาวบ่เห็ดขอนบ่จ้ะนี่ อันนี้มันเป็นเห็ดนางลมบ่ บ่เห็ดนางลมนะจ้ะเนาะมันบ่ เห็ดนางลม ลมพัดไปพัดมาพุ่นแล้วเนาะไว้ใส่ตู้เย็นไว้ก็สิว่าเห็ดมื้อรุ่นอันนี้ซื้อข้าวหมิ่นมาข้าวหมิ่นมาไว้ มาไว้หุงใส่ข้าวแฟนคลับว่ายายข้าวหุงเจ้าหนึ่งใส่อันข้าวหุงใส่ข้าวหมิ่นมันบ่ขิวบ่ซั่นบ่จ้ะมันคือข้าวมันไก่นี่จ้ะข้าวหมกไก่แม่จ้ะ พวกเจ้าเฮ็ดข้าวหมกไก่ใส่ข้าวหมิ่นนี่ก็แซ่บเชื่อข่อยเด้อจ้ะลองไปเฮ็ดเบิ่งอันทุบๆหรือตำๆข้าวหมิ่นน่ะให้มันแหลกๆคือจังข่อยเฮ็ดแหลกบ่แหลกจักหน่อยนึงให้มันมีกากจักหน่อยบ่เป็นหยังเวลาเฮาหุงนั่นเฮาบ่ต้องเอากากมันถิ่มจ้ะเฮากินไปแล้วมันเป็นยา เป็นยาจ้ะเว้ยเห็นบ่นี่เห็นบ่ข่อยผู้งามบ่ เพราะว่าข่อยกินข้าวหมิ่น มันเป็นยาน่ะจ้ะอีหลี พอแล้วก็ย่องแต่เจ้าของอย่าขี้เกียจข่อยเด้อจ้าเด้อให้ข่อยขี้เกียจข่อยคนเดียว คันเจ้าขี้เกียจข่อยก็สิเครียดให้เลยข่อยสิบ่เฮ็ดคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งแล้วก็สิคิดฮอดข่อยสิไห้หาข่อยพู้นแหล้วลองเบิ่งซั่นแหล้ว เบิ่งโลดบ่เชื่อ พู้นแหล้วเว้าไป ข่อยก็เว้าไปตามประสาพี่บ้าพี่บอข่อยล่ะจ้ะ ว่าก็สิแกงเห็ดมื้อรุ่นสู่พวกเจ้ากิน โอ้ยข่อยไปเก็บเห็ดมาข่อยลืมถ่ายวิดีโอพวกเจ้าเบิ่งเนาะแฟนคลับว่านี่ข่อยไปเก็บข่อยก็ลืมโอ้ยข่อยก็ลืมคักลืมแน่แฟนคลับว่าให้เวลาพวกเจ้าไปเก็บเวลาเจ้าไปเก็บเห็ดถ่ายวิดีโอให้เบิ่งแหน่เด้อยายว่าซั่นว่าข่อยไปเก็บมาเบิ่ง ข่อยลืมเดี๋ยวงวดหน้าข่อยสิถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่ง ข่อยเก็บเห็ดไปโอ้ยสมบูรณ์สมบันพี่น้องเอ้ย งึดหลาย ไปเก็บกับพ่อใหญ่ หลายโพดพี่น้องจะสิเอาแบบใดเห็ดนี่โอ้ยหลายคัก ข่อยสิมัดไว้ก่อนห่อไว้ข่อยสิไปใส่ช่องตู้เย็นบ่แม่นช่องฟรีซใส่ตู้เย็น อันนี้ข่อยก็สิเอาไว้นี่ เห็นบ่ แล้วเราหมดแล้วเห็นบ่ วันนี้บ่มีหยังแล้วพี่น้องข่อยก็สิเก็บอันนี้ เก็บอันของพวกนี้ใส่ ตู้เย็นข้างหลังเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าข่อยสิเฮ็ดกับข้าวสู่กินแซ่บๆมากินนำข่อยเด้อ ข้าวเที่ยงโอเคพ้อกันใหม่คลิปหน้าฮักสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะร่ำๆรวยๆเนาะจ้ะเนาะขอให้เธอร่ำๆรวยๆมีโชคมีลาภกันทั่วหน้าสุผู้สุคนนะจ้ะเด้อ ฮักสุผู้สุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าร่ำๆรวยๆคือเก่าน่ะจ้ะมีโชคมีลาภร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์หวัดดีจ้า